นี่ดูไม้ทิ่มอะเห็นไหมไม่เห็นเหรอทำไมเธอจะไม่เห็นของฉันเอาด้วยอะฮะเอาใส่ข้างนี้เอาใส่เอาใส่ข้างนี้เดี๋ยวนะใส่ข้างหน่อยเนี่ยใส่ข้างนี้ใส่ใส่อะนี่ไงนี่ไงเอาใส่ข้างนี้อัพเฮ้ยเฮ้ยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเก่งจังเลยเอามาเปลี่ยนกันนี่นะนี่นะอันนี้นะอันนี้นะอันนี้ทำนี่โอ้หล่นเลยอื้อหือลูกยี่หาล่าง
สวยเลย
โอ้แม่ทำเองแม่ขอโทษ
สวย
มันมีอีกอันนึงอยู่ตรงนู้นนี่
สวยเลย
ฮะเดี๋ยวมันมีอีกอันนึงอยู่ตรงนู้นไม่เดี๋ยวแม่ไปเอาตรงนู้นให้ไหนวะเนี่ยนี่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 เอ้าอีกอันนึงไปไหนเนี่ยลืมไปว่าทุกวันกินอีกหน่อยนึงอ๋อนี่ไง เธอเอามาได้ไงเนี่ย นี่ไง หนูไปเอาอะไรมาอันเนี้ยอันเนี้ยหนึ่งสองเฮ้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 อันหนึ่งสองสามเฮ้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 หนึ่งสองสามเฮ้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 อันหนึ่งสองสามเฮ้เฮ้จิ๊ก
ใหญ่
เย้เย้เย้โอ้ยเดี๋ยวมาเราแต่ไปเจอบุ้งบ้างเฮ้ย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 อันนี้หนึ่งสองสามเฮ้ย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 ทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหมไอ้อันธพาลสิอะ
กินใหม่กินใหม่
โอ้แล้วแต่เถอะหญิง
เดี๋ยวกินน้ำคนอันนี้
ไป